สวัสดีค่ะ ช่องหนุน Channel ก็มาอีกแล้วเด้อจ้า นี่จ้า นี่เด้อจ้า สวยๆงามๆเด้อจ้าแซ่บๆทั้งนั้นเด้อจ้าเฮาก็ลองมาชิมกันดูเด้อจ้า หน้าตาเป็นตาอร่อยงามแซ่บเฮาต้องลองชิมเบิ่งจ้า ก็กินกันต่อเลยเด้อจ้า นี่จ้ะ แล้วจ้ะ แบบมันรู้ตรงกินชิ้นเล็กๆแบบมันลูกง่ายนี่จะแบบเข้าปากก็ไทยเป็นไป เลยต้องใส่แนวซอยจ้ะ กำลังจะปาดชิมด้วยจ้ะนี่จ้าชิม อืมอร่อยมากๆเลยจ้า พอนึกไว้น้ำจิ้มแล้วจ้ะ กินนิดยักอร่อยจ้ะจ้า อืม ทำไมอ่ะเอา อืม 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 อืมแซ่บๆทั้งนั้นจ้า อืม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  แจกคำไปนะ I'm I'm sorry we จะกินไปกับว่าไปน้ำด้วยจ้ะ นี่จ้ะเห็นป่ะจ้ะ อืม อืมอืม อืม อืมอืม นี่จ้ะ อุ้ยเขาอะไรอ่ะ กินจะเบิดจานแล้วจ้าเบิ่งจ้า จะหมดจานแล้วจ้า นี่ด้วยจ้ะขอขอออกมาเน็ตนึงด้วยจ้ะ อืมอืมกินจ้า สิ่งแซ่บๆอัน สิ่งกุ้งอันใดก็มีด้วยจ้ะแบบนี้ก็มีจ้ะนี่จ้ะ แบบนี้ก็มีจ้า <laughs> นี่คือทั้งสองอันเป็นตาเฮียค่ะ อุ้ยเอาออกก็ได้แล้วก็แบบกุ้งด้วยจ้ะแบบกุ้งอุ้ย ฉันยังมากินเลยเนาะ อุ้ยเฮียมันเนี่ย อืม อืม แบบเหมือนว่าตอนนี้มันเขาเฮียงเลยจ้ะแบบกินแล้วก็อิ่มปับด้วยเหรอ อิ่มมากๆแบบ อาจจะกินรสจานอิ่มเกลี้ยงแบบบ่กินเขาก็ได้ด้วยจ้ะ อืม อืม นี่จ้า จะปาดเป็นชิ้นๆเล็กๆก็จะจังเลยกินเลย
น้องนุ่นกินอย่างจ้า
กินขนมจีบจ้า
โอ้ กินขนมจีบป่ะจ้ะ ไหนดูซิเปิดให้ดูหน่อย
นี่จ้า
จ้า โอ้ กินขนมจีบแล้ววันนี้ แซ่บอยู่บ่
แซ่บจ้า
อืม อืม อืมกินกับไข่นี่
กินน้ำจีบจ้า
โอ้อืม น่า ไม่อุ่นบ่
เป็นยังไงจ้า
อืม อืม
หวานจะพอมาหาจะพอ แซ่บมาก ดีเหลืองเลยอันนี้แซ่บกุ้ง